สวัสดีเช้าวันหยุดเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสค่ะทุกวันนี้คุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะ
คน
จะพาน้องๆไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้ก็จะมีติวเตอร์ เฟซบุ๊กสมหญิง และก็พี่ไตเติ้ลนะคะ ไปเที่ยวสถานที่แรกวันนี้เรามาที่นี่เลย
ส
seastar and forest เป็นคาเฟ่เครื่องบินลำใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคนสวยมากสำหรับบัตรราคาค่าเข้าก็อยู่ที่
ส
สองร้อย บาทก็มีหางบัตรนะคะแลกซื้อน้ำปั่นน้ำหวานของหวานว่าจะเป็นซูชิก็มีค่ะทุกคนภายในตัวเครื่องสวยมากเลยนะทุกคนว่าเนื่องด้วยวันนี้อากาศนะคะ
และ พวก หรือ ภาย แต่
ฝนทำให้ในตัวเครื่องนี่คนเต็มเยอะแยะมากมายแม่หนุ่ยแล้วก็น้องๆนั่นก็ครอบครัวก็เลยมาอยู่ข้างๆปีกเครื่องบิน
ตก แม่เลย
แต่อยากจะบอกว่าบรรยากาศข้างนอกปีกเครื่องบินนี่ก็สวยมากใช่ย่อยเลยนะทุกคนหลังจากที่เราอยู่บนเครื่องบินสักครู่นะคะ
หลัง
ฝนก็หยุดนี้ค่ะ
ตก
คุณพ่อก็พาน้องติวเตอร์กับน้องเฟซบุ๊กนะคะ มาขับรถเล่นนี่ก็จะลัดเลาะไปตามบริเวณรีสอร์ทเลยนะคะ
อัน
หลังจากที่นั่งรถเล่นเสร็จแล้วนะคะ
หา
น้องติวเตอร์กับน้องเฟซพากันมาเล่นที่บ้านบอลนะทุกคนโอ้โหเล่นสนุกมากเลยดูสิโอ้โหท่าใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวแม่จะพาไปสานฝันให้แม่ในตอนในตอนเด็กๆนะคะคุณแม่ก็มีความฝันนะคะอยากขับรถทุบแมคโครบังคับนี้ฝันของคุณแม่เป็นจริงแล้วทุกคนก็ขับไม่เก่งเลยนะเนี่ยขับไม่เป็นเลยทีเดียวโอ้ติวเตอร์ทำไมเก่งจังบังคับรถได้ด้วย
ก็ มาเฟส ในวัยเด็ก วัด แต่ว่า โอ้โห ได้ไหมลูก
สถานที่ที่สองที่เราไปในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือวังนาคินวัดคำชะโนดวันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆนะคะไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาโอ้ติวเตอร์เก่งมากเลยถือพานบายศรีเองด้วยบรรยากาศภายในวังร่มรื่นและก็สบายมากทุกคนนะคะแม่หนุ่ยก็อยากถ่ายรูปกับพี่ไตเติ้ลพี่ไตเติ้ลไม่ยอมมองกล้องเลยบอกว่าอายว่างั้นแม่ก็บังคับเนี่ยยิ้มจนได้หลังจากที่เรามาถึงลานพิธีนะคะ
ไป โอ้โห บรร เย็น นี่ แต่ แต่ หลัง
ทุกคนกราบไหว้องค์ปู่แล้วก็องค์ย่าเสร็จแล้วจากนั้นนะคะ
และก็ หลัง
เราก็มาเดินลัดเลาะไปตามสะพานนะคะ
ตา
รอบๆวังนาคินเมื่อก่อนนะคะ
ซึ่ง
ทุกคนสถานที่นี้ก็มีตำนานก็คือตำนานผีจ้างหนังไม่แน่ใจทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าบอกว่าตอนเด็กๆที่แม่ได้ฟังตำนานนี้ขนลุกแล้วก็กลัวมากแต่แม่ก็เชื่อนะว่าตำนานนี้มีอยู่จริงและเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ
ตำนาน อยาก รู้สึกนี้ และ หลัง
เราก็มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มาทำการตั้งเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญห้าแบบนี้แหละทุกคนเขาบอกกันว่าถ้าใครตั้งได้คำอธิษฐานจะเป็นจริงจากหน้าติวเตอร์แล้วน้องน่าจะตั้งไม่ได้เลยทำหน้ามุยไปเลยไม่เป็นไรนะครับน้องยังเด็กหลังจากลงมาจากวังนะคะ
ทุกคน ซึ่งเขา แต่ดู น้อง ไม่ เด็ก
เราก็ได้เลขเด็ดตัวนี้แหละ